ฟิล์มกันรอยโฟกัส ทัชแล้วใช่ โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Biz Connect ไม้เด็ดการตลาดนะคะ กับวันอังคารที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมหลังจากที่ครั้งที่แล้วนะคะ เราได้นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวของงาน Fast Auto Show Thailand สองพันสิบสาม แล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึงช่วงหยุดยาวที่ผ่านมาหลายๆ คนนี่แหมเอาเงินไปจับจ่ายใช้สอยอะไรกันจนเพลินกันบ้างหรือเปล่าคะวันนี้ค่ะเรานะคะจะมีเรื่องราวที่จะนำเสนอเกี่ยวกับกลยุทธ์ของไม้เด็ดการตลาดของธุรกิจ ที่เป็นธุรกรรมทางการเงินในรูปแบบใหม่ แล้วก็เชื่อว่าหลายๆ คนนะคะที่ใช้เงินต่างๆกันแล้วนะคะก็ต้องอยากที่จะหาวิธีในเรื่องของการออมเงินให้ได้ประโยชน์อย่างสูงสุดกันด้วย เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้นะคะดิฉันมีเรื่องราวของกลยุทธ์ทางการตลาดของ ME ที เอ็ม บี นะคะที่ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในนวัตกรรมการคิดค้นที่เป็นไอเดียแบบใหม่ในการที่จะฝากเงินเงินออมแบบไม่ประจำแล้วก็สามารถที่จะสร้างดอกเบี้ยสูงๆให้กับผู้บริโภคหรือว่าลูกค้าของแบรนด์นี้กันได้ด้วย ว่าแต่เรื่องราวจะเป็นอะไรยังไงกันบ้างนั้น เดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกันค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ Biz Connect ไม้เด็ดการตลาดนะคะ อย่างที่เมื่อสักครู่นะคะดิฉันได้เกริ่นไปในช่วงแรกนะคะ ว่าวันนี้เราจะนำเสนอในส่วนของกลยุทธ์นะคะ ไม้เด็ดการตลาดของ ME by ที เอ็ม บี นั่นเองค่ะ พูดถึงเรื่องของการใช้เงินฝากไม่ประจำนะคะ แล้วก็ได้ดอกเบี้ยสูงๆนั้น ทางมีของ ที เอ็ม บี นะคะเขาก็บอกว่าเป็นบริการในรูปแบบใหม่ที่เรียกว่า Self Service Banking นะคะ นั่นก็คือการทำธุรกรรมทางการเงินด้วยตนเอง แล้วก็ให้ผลตอบแทนที่มากกว่านะคะ อันนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งผลิตภัณฑ์ในเครือ ที เอ็ม บี ที่เป็นเอ่อเครือของ ที เอ็ม บี นะคะในแบงก์แล้วก็แตกยอดออกมาเป็นตัวลูกนะคะในที่เรียกกันว่ามีตัวนี้เนี่ยความโดดเด่นของเขาเนี่ยค่ะก็บอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ออกมาเนี่ยเพื่อที่จะตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคในปัจจุบัน เพราะว่าเราจะเห็นได้ว่า คนรุ่นใหม่ยุคใหม่ๆเนี่ยค่ะก็จะเน้นที่จะทำอะไรก็ได้ที่ตอบสนองไลฟ์สไตล์ของตัวเอง แล้วก็จะเน้นในเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ต แล้วก็ในการทำธุรกรรมต่างๆ ติดต่อเชื่อมโยงในเรื่องของต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะให้ง่ายมากขึ้นสะดวกยิ่งขึ้น แล้วก็สามารถที่จะประหยัดเงินหรือว่าสร้างความสะดวกสบายให้กับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเนี่ยมากยิ่งขึ้น ดังนั้นการทำธุรกรรมทางการเงินผ่านทางอินเทอร์เน็ตในรูปแบบของมีเนี่ยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นการที่ง่าย เพราะว่าเพียงแค่ คุณนะคะสมัครเป็นลูกค้าของมีเนี่ยก็จะได้สามารถฝากเงินฝากประจำนะคะกับทางแบงก์แต่ว่าไม่จำเป็นที่จะต้องมี เอ ที เอ็ม ไม่จำเป็นที่จะต้องมีสมุดบัญชีธนาคาร แต่ว่าทางแบงก์เนี่ยเขาก็บอกว่าคุณสามารถเช็คทุกอย่างเลย สามารถทำธุรกรรมทางการเงินผ่านทางออนไลน์ผ่านทางมือถือได้อย่างสะดวก แต่ว่าก็จะเน้นในเรื่องของการฝากเงินเป็นหลัก เพราะว่าบัญชีที่เปิดขึ้นกับมีเนี่ยนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องว่าเป็นบัญชีที่เป็นการใช้จ่ายเข้าออก การที่จะฝากเงินกับมีเนี่ยถ้าฝากยิ่งเยอะยิ่งมากเนี่ยก็จะได้ดอกเบี้ย สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่ให้ดอกเบี้ยเนี่ยมากกว่าแบงก์อื่น อันนี้ก็เป็นหนึ่งแรงจูงใจที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยณปัจจุบันนะคะหันมาฝากเงินกับมีในเครือของ ที เอ็ม บี มากยิ่งขึ้นด้วย ความน่าสนใจมันไม่ได้มีเพียงแค่นี้ค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าในเรื่องของความปลอดภัยนะคะให้กับผู้บริโภคเนี่ยก็มีความอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจเช่นกัน เพราะว่ามีเนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของการฝากเงินย้ายโอนเงินเนี่ยให้กับบัญชีที่เป็นเจ้าของลูกค้าเพียงคนเดียวเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติว่าดิฉันเนี่ยนะคะเป็นลูกค้าของมี ก็ฝากเงินเอาเงินเข้ากับมีตลอดเงี้ย ถ้าเวลาอยากจะใช้เงินใช้จ่ายผ่านทางธนาคาร หรือว่าจะโอนไปจ่ายที่เอ่อเป็นบัตรเครดิตเชื่อมต่อกับแบงก์อื่นนะคะ ก็สามารถโทรหา call center ของมี หรือว่าจะทำธุรกรรมผ่านทางอินเทอร์เน็ต หรือว่ามือถือของตัวเองได้เลยเนี่ยก็ เรียกได้ว่าง่ายสะดวกสบาย แล้วก็ถ้ายิ่งฝากเงินเข้ากับมีมากๆ ก็จะยิ่งได้กำไรด้วยดอกเบี้ยที่ตอบแทนมากยิ่งขึ้นถึง ห้า เท่าอีกด้วย เอาละค่ะ ว่าแล้วไปดูกันเลยดีกว่าว่ากลยุทธ์ของแบรนด์มีนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ช่วงนี้นะคะไม้เด็ดการตลาดนะคะทอยจอยค่ะ มาอยู่กับทางผู้บริหารนะคะของมีภายใต้แบรนด์ของ ที เอ็ม บี กันแล้วค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราต้องมาดูกันด้วยค่ะว่าไม้เด็ดการตลาดของ B นั้นจะเป็นอย่างไรต้องถามกับทางผู้บริหารกับคุณรัชดาด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ถามพี่หนิงด้วยค่ะว่ามีภายใต้แบรนด์ของ ที เอ็ม บี นี่คืออะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะ คือมีเนี่ยเป็นแบรนด์ลูกของ ที เอ็ม บี นะคะ ซึ่งเราเนี่ยอยากให้ลูกค้าเนี่ยทำธุรกรรมการเงินด้วยตัวเอง
ค่ะ
และลูกค้าจะได้ผลตอบแทนที่มากกว่า
อืม
ซึ่งการทำเองเนี่ยไม่ได้ยากเลย อย่างเช่นเพียงลูกค้าเนี่ยกรอกใบสมัคร ปกติคือต้องไปกรอกที่สาขากรอกบนกระดาษ
ค่ะ
เราก็คือให้ลูกค้าเนี่ยกรอกเวลาไหนก็ได้ออนไลน์ แล้วลูกค้าก็แค่มายืนยันตัวตนที่สาขาเพียงครั้งเดียว
อืม อืม
และไม่ต้องมาสาขาอีกเลย ถ้าไม่ได้เปลี่ยนข้อมูลที่สำคัญ เช่นเบอร์โทรศัพท์หรือที่อยู่
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยคือลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะทำอะไรด้วยตัวเอง เช่น การโอนเงินสามารถโอนผ่าน call center ก็ได้
อ๋อ
เพราะว่าด้วยระบบความปลอดภัยของเราเนี่ยเราได้ผูกทุกอย่างไว้แล้วว่าจะโอนเงินเนี่ยต้องโอนออกไปยังบัญชีชื่อตัวเองเท่านั้น
อ่า
ซึ่งเราเอามาผูกตั้งแต่ตอนแรก หรือจะโอนผ่าน call center แล้วก็คือทางอินเทอร์เน็ตได้หมด
อันนี้เห็นบอกว่าโอนเงินเฉพาะผ่านชื่อของตัวเจ้าของเท่านั้น
ใช
อันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการตอบสนองพฤติกรรมของผู้บริโภคยุคปัจจุบันด้วยหรือเปล่าคะ
่ ถูกต้องเลยค่ะ คือเนื่องจากว่าเราเนี่ยก่อนที่เราจะเริ่มทำอะไร เราจะดูก่อนว่าผู้บริโภคต้องการอะไร ใช่ไหมคะ คือเราคงไม่ใช่แค่ว่าอยากเปิดอะไรก็เปิด ซึ่งถามตัวเองก่อนเลยว่าทุกวันนี้เนี่ยคุณ on the move หรือเปล่าคุณใช้ทุกอย่างบนมือถือหรือว่าทำธุรกรรมหรือว่าใช้ชีวิตทุกอย่างเนี่ยออนไลน์
อืม
ซึ่งอย่างเช่นจะซื้อตั๋วอะไรก็ตาม คุณก็เข้าอินเทอร์เน็ต
อืม
เพื่อจองตั๋ว
ค่ะ
ตีสามก็ทำได้ เช่นกันค่ะ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่ทำธุรกรรมทางการเงินทำไมคุณทำเวลาไหนก็ได้ไม่ได้ล่ะ
อืมเห็นว่าทางมีเองมีการเปิดตัวมาตั้งแต่มกราคมปีที่แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ โอเค performance ก็คือตามเป้าเลยนะคะ แล้วก็คือดีกว่าที่คาดไว้ เนื่องจากว่าหลักๆเนี่ยเราจะเน้นตัวที่ลูกค้าเนี่ยมีการเปลี่ยนพฤติกรรมในการที่จะลองมาใช้การทำธุรกรรมแบบใหม่ แล้วเขาได้เห็นคุณค่าของสิ่งที่เขาได้มากกว่าในการทำด้วยตัวเอง
อืม
จากที่ผ่านมาเนี่ยเราตั้งเป้าไว้ก็คือว่าโอเคเฉลี่ยวันละประมาณ สองร้อย หรือว่าโดยรวมนี่คืออาจจะประมาณปีละ ห้าหมื่น
ค่ะ
ซึ่งก็คือว่าตอนนี้เนี่ยปีนี้คือเป้าคือว่าก็เกินเกินปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้นี่คือมีนี่เรียกได้ว่าเป็นการปรับโฉมกลยุทธ์รูปแบบใหม่เลยหรือเปล่าคะเพราะว่าเห็นว่าน่าจะเป็นการเปิดตัวที่ทำให้แบบหลายๆคนตื่นตาตื่นใจได้เลยทีเดียว
ก็ถ้าได้ยินมากระแสอย่างนั้นต้องขอบคุณมากๆเพราะว่าที่เราตั้งใจไว้เนี่ยคือว่าอันนี้มันเป็นเหมือน
ค่ะ
revolution ของ banking เรียกเทียบได้เลยเทียบได้เลยว่าทุกวันนี้เนี่ยยังไม่มีแบงค์ไหนที่สามารถทำได้แบบนี้
ค่ะ
อาจจะที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีคนทำเป็นเหมือน online banking อะไรเท่านั้นเอง แต่ว่าการที่ด้วยคอนเซปต์ทำเองได้มากกว่า ยังไม่มีใครเนี่ยสามารถทำได้แบบนี้
ค่ะ
และลูกค้าที่เป็นลูกค้าของมีเองเนี่ยก็จะพูดเสมอว่าตอนนี้มีคือแบบถูกใจเขาที่สุด เหมาะกับเขาที่สุดและดีกับเขาที่สุด
อืม ค่ะ
เราก็จะภูมิใจเราก็คือจะพยายามทำแบบนี้ให้ได้ไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะเห็นบอกว่านอกจากจะมี Product ของธุรกิจเนี่ยที่ตอบสนองกับพฤติกรรมของผู้บริโภคแล้วแรงจูงใจอย่างเช่นดอกเบี้ยก็เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่น่าสนใจด้วยยังไงบ้างคะ
โอเค กลับมาที่คอนเซปต์อีกครั้งหนึ่งก็คือเพราะทำเองจึงได้มากกว่า
ค่ะ
อย่างเช่นบางคนเนี่ยถ้าเกิดเทียบง่ายๆว่าต่างกับออนไลน์ยังไงแล้วกันใน online banking น้องทำเองที่บ้านเปิดแอร์ที่บ้านไฟของตัวเองจ่ายเองใช่ไหมคะแต่ทำไมดอกเบี้ยจึงได้เท่ากับดอกเบี้ยที่ไปที่สาขาให้พนักงานทำให้ แต่ว่ากับมีทุกวันนี้เนี่ยตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพอดีให้ให้ดอกเบี้ยเนี่ยห้าเท่าของออมทรัพย์ออมทรัพย์ปกติตอนนี้
อืม
average จะประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ซึ่งแปลว่ามีเนี่ยให้
ค่ะ
สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ
โดยที่ไม่ได้มีขั้นต่ำไม่กำหนดระยะเวลาฝาก คุณอยากถอนเมื่อไหร่ก็ได้
อืม
ซึ่งอันนี้เนี่ยเราพยายามที่จะทำให้ไม่ได้มีเงื่อนไขในการได้ดอกเบี้ยสูง ลูกค้ามีความคล่องตัวในการที่จะถอนเงินเมื่อไหร่ก็ได้เมื่อจำเป็น แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่อยากถอนเงินเอาเงินมาพักไว้ที่มีก็ได้
อืม
เห็นดอกเบี้ยทุกวันด้วย
โอ้โฮอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแรงจูงใจด้วย
ใช่ค่ะ
อย่างเรื่องของการที่จะทำให้กลุ่มเป้าหมายเนี่ยค่ะรับรู้ถึงตัว Product ของมีนี่คือมีการวางกลยุทธ์อะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะโอเค เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้มีเรื่องของสาขาเยอะ คือเนื่องจากว่าผู้ผู้บริโภคเนี่ยชอบที่จะทำอะไรด้วยตัวเองและเห็นคุณค่าตรงนั้น เราทำ product process ทุกๆอย่างให้ลูกค้าทำเองได้จริงๆ เช่นถึงแม้เราจะมีสาขานะคะ ลูกค้ามาเพียงเพื่อเปิดบัญชี แต่ว่าไม่จำเป็นต้องมาทำธุรกรรมที่สาขา ดังนั้นเนี่ยมีจึงไม่ได้จะมีความจำเป็นในการที่ต้องมีสาขาเยอะๆ เหมือนแบงก์ทั่วๆไป พอเราสามารถที่จะ manage operation cost ตรงนี้ให้ได้ดี เราอะเอาต้นทุนตรงนี้กลับไปเป็นผลตอบแทน หรือเป็นดอกเบี้ยให้กับลูกค้า
อืม
ซึ่งถึงได้เป็นกอบเป็นกำขนาดนี้
อืม
แล้วก็ด้วยความที่เราดีไซน์ product และ process เช่น ลูกค้าสามารถที่จะผูกบัญชีในการโอนเงินออกเป็นชื่อตัวเอง
ค่ะ
ดังนั้นลูกค้าสามารถจะโอนเงินผ่าน call center ก็ได้ ซึ่งเราก็เป็นเจ้าแรกที่ทำได้แบบนี้
อืม อันนี้นี่คือมันจะเป็นผลให้กับกลุ่มลูกค้าที่สมมุติว่าใครที่ยังจะต้องไปทำธุรกรรมทางการเงินกับแบงก์ก็อาจจะเลือกใช้ ที เอ็ม บี แต่ถ้าใครที่ มีเขาเรียกว่าอยู่กับอินเทอร์เน็ต ต้องการความคล่องตัวง่ายก็มาที่มีน่าจะง่ายกว่า
ถูกต้องค่ะ
อืม
ถูกต้อง แล้วคือเขานอกเหนือจากการใช้อินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ย คืออย่างถ้ามันจะมีเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ channel ต่างๆ ฝากเงินผ่าน เอ ดี เอ็ม อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ซึ่งก็คือว่าคนเหล่านี้ถ้าพฤติกรรมผู้ผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปแล้ว สะดวกในการใช้อินเทอร์เน็ต สะดวกที่จะมีความคล่องตัวในการทำธุรกรรมเวลาใดก็ได้เช่นอย่างที่บอกโอเคตีสามเลิกผับ
อืม
เราก็ยังมาโอนเงินกันได้เลยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นลูกค้าประเภทนี้ หรือจากที่เราเนี่ยได้ศึกษาลูกค้าของเราเห็นได้ชัดเลยค่ะว่าลูกค้าของมีเป็นคนที่
ค่ะ
value for money เห็นคุณค่าของเงิน
อืม
เช่น สมมุติว่าจะโอนเงิน วันนี้เนี่ยคุณได้เงินเดือนปุ๊บวันศุกร์
ค่ะ
พอวันจันทร์ต้องจ่ายค่าบัตรเครดิต เขายังไม่โอนเงินออกจากบัญชีมีในวันศุกร์นะคะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ เอาเงินไว้ที่มีเก็บดอกเบี้ย สามวันคุณได้เท่าไหร่แล้ว วันจันทร์คุณให้โอนเงินออก คุณก็จ่ายค่าบัตรเครดิต คุณไม่ได้เสียอะไรเลย อยู่เฉยๆก็ได้ดอกเบี้ยเพิ่ม หรืออย่างบางทีเนี่ยโอเคพี่เองอะค่ะเข้าคิวสามคิวเพื่อจะกด
อืม
เอ ที เอ็ม
ค่ะ
ในขณะที่พี่รอคิว พี่ก็โทรหา call center ว่าโอนเงินจากมีมาบัญชีนี้ให้พี่หน่อย เพราะพี่จะจะจะกด เอ ที เอ็ม แป๊บเดียวค่ะ พอถึงคิวพี่ก็กดเงินสด
อืม
พี่ไม่เสียเวลา พี่ไม่เสียอะไรเลย แต่พี่ได้ดอกเบี้ยเพิ่มตั้ง ห้า เท่าหรือ สี่ เท่า แล้วแต่เวลาโปรโมชั่นที่มี
อันนี้คือ คือเรียกว่านอกเหนือจากการเข้าอินเทอร์เน็ตทำธุรกรรมทางการเงินเองแล้ว ก็คือสามารถที่จะโอนเงินทำธุรกรรมต่างๆ ก็คือผ่าน call center ได้ด้วย
ใช่
ตรงนี้นี่คือต้องถามด้วยค่ะว่าหลายๆคนเวลามีปัญหาเรื่องบัตรเครดิตหรืออะไรก็แล้วแต่พอโทรหา call center มักจะมีปัญหาคือรอสายนานหรือว่าโทรไม่ติด อันนี้มีผลด้วยไหมคะ
ของมีไม่ต้องรอค่ะ ขอให้ลองใช้บริการได้
อ๋อ
คือมีตั้งแต่ว่าโอเคโทรไปปุ๊บไม่ต้องมีแล้วค่ะว่าจะมี ไอ วี อาร์ กด หนึ่ง สอง สาม ไม่มีเลย เราจะมีพนักงานรับสายทันที
อืม
แล้วก็ในส่วนของ เอ่อเวลาโทรเข้ามาเนี่ยเราจะใช้สโลแกนว่าคิดอะไรไม่ออกบอก call center
อืม
เพราะว่าไม่ว่าคุณจะลืม username
ค่ะ
ลืม password จำเบอร์บัญชีไม่ได้ ขอยอดเงินเท่าไหร่ ดอกเบี้ยกี่บาท โทรได้ทุกเรื่อง
แล้วอย่างในส่วนของกลุ่มลูกค้าที่อยู่ในต่างจังหวัดนะคะ อย่างนี้เราจะรองรับยังไงบ้างอะคะ
มีลูกค้าเรียกร้องค่อนข้างมากทีเดียว เพราะว่าอยากลองใช้บริการดู ตอนนี้เราเริ่มแล้วค่ะ คือว่าเราเริ่มก่อนที่ที่ Money Expo ที่กรุงเทพ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราลองจะลองขยับไปที่โคราชและจังหวัดอื่นบ้าง
อืม
ซึ่งข้อดีตรงนี้คือว่าพอดีทาง ที เอ็ม บี และมีเนี่ยค่ะ เราไม่มีค่าธรรมเนียมในการโอนเงินข้ามเขตแล้ว
โอ้โห
ดังนั้นเนี่ยพอเราเปิดบัญชีที่ต่างจังหวัดลูกค้าเนี่ยที่อยากจะโอนเงินมาเข้ามี สมมติเปิดบัญชี ที เอ็ม บี ใช่ไหมคะ โอนเงินเข้ามีฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โห อันนี้ก็เป็น
รับดอกเบี้ยไปเต็มๆอีก สามจุดเจ็ดห้า
เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์
ใช่ค่ะ support ซึ่งกันและกัน
ค่ะ ค่ะ ไม้เด็ดการตลาดที่สำคัญของมีเนี่ยค่ะ ที่ทำให้เปิดตัวแล้วแบบว่าเป็นแรงจูงใจให้กับลูกค้าหลายๆคนเนี่ยมาเปิดมีที่นี่ด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
พี่ว่า back to basic นะ ทุกอย่างคือ โฟร์ โฟร์ พี ให้แข็งแรง
ค่ะ
เราเริ่มจากตัว product product ของเราเนี่ยเรามั่นใจว่าเราจริงใจเราให้เต็มจัดเต็มจริง แล้วก็คือให้ความคล่องตัวกับลูกค้า ไม่ว่าจะเรื่องของความคล่องตัวหรือว่า
ค่ะ
benefit ที่จะได้ และความปลอดภัยที่เขามีความเป็นห่วง แล้วก็อันอื่นก็จะเป็นเรื่องของการประชาสัมพันธ์ การให้ข้อมูลทางการตลาด
ค่ะ
ว่ารู้จักมีหรือยัง รู้จักแล้วเนี่ยใช้ Account ยังไง จะต้องทำอะไรกับมันบ้าง ซึ่งเราก็พยายามที่จะให้ข้อมูลตรงนี้มากขึ้น
อืม
ค่ะ
โอเคค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณรัชดาค่ะ กับผู้บริหารของมีด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมคะได้ทราบถึงกลยุทธ์ทางการตลาดของ Me by ที เอ็ม บี กันแล้วนะคะแหมพอก่อนหน้านี้นะคะที่ได้เช็คเช็คข้อมูลมา เชื่อว่าหลายๆคนนี่ที่เป็นคนรุ่นใหม่ แล้วก็ใส่ใจในเรื่องของการออมเงินนะคะ ก็มีหลายคนเลยทีเดียวนะคะ ที่ฝากเงินกับมีกันแล้วด้วย แล้วก็บอกว่าแหมชื่นอกชื่นใจพออกพอใจกับดอกเบี้ยที่ให้สูงถึง สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะแหมอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะที่ทำให้ผู้บริโภคยุคใหม่เนี่ยมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมาตอบสนองกับไลฟ์สไตล์กันมากขึ้นนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าไม่ต้องมีบัตร เอ ที เอ็ม ไม่ต้องมีสมุดบัญชี หลายคนอาจจะงงว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้ถ้าฝากเงินกับมีแล้วจะเช็คสมุดบัญชีหรือว่าเช็คยอดได้ยังไงเขาบอกเข้าอินเทอร์เน็ตง่ายๆเลยค่ะเข้าเว็บไซต์ของเขาหรือว่าจะออนไลน์ผ่านมือถือคุณเนี่ยบางทีนะคะถ้าคนอยากจะเห็นว่ายอดการใช้จ่ายเงินเนี่ยเป็นยังไงบางทีจะต้องอัพอัพ book bank อ่าหลายๆคนก็จะทราบกันดีว่าเอาสมุดไปที่ธนาคารแต่อันนี้ไม่ต้องเลยค่ะเพราะว่าเขาก็บอกว่าเพียงแค่ search เข้าอินเทอร์เน็ตเข้าเว็บไซต์ของเขาเข้ามือถือเช็คปุ๊บเนี่ยไม่ได้แบบเช็คแค่ย้อนหลัง สองสาม เดือนเท่านั้นนะคะเช็คไปตั้งแต่เริ่มเปิดบัญชีกับทางมีก็เช็คได้เลยแล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยในการที่จะฝากเงินกับมีแล้วก็โอนเงินถอนเงินฝากเงินเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวนะคะว่าใครจะมายักยอกเอาเงินอะไรของเราไปเพราะว่าบัญชีที่ผูกกับแบงก์ของมีนั้นนะคะก็จะต้องเป็นชื่อเจ้าของคนเดียวเท่านั้นแหมก็เรียกได้ว่า กาคลายกังวลได้ดอกเบี้ยสูงก็น่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทำให้ผู้บริโภคในยุคปัจจุบันที่ก่อนหน้านี้หลายๆคนแล้วก็รวมถึงตัวดิฉันเองเนี่ยอาจจะชื่นชอบที่ว่ามีเงินนิดหน่อยสะสมเงินแบ่งเงินไปฝากสลากออมสินไปฝากอะไรก็แล้วแต่แล้วก็อาจจะแบ่งเงินเนี่ยไปซื้อทองแม้แต่ช่วงนี้ทองราคาผันผวนเหลือเกินเพราะฉะนั้นก็หาช่องทางใหม่ๆเรียกได้ว่าเป็นไม้เด็ดของตัวเราเองนะคะที่จะมองหา บัญชีเงินฝากหรือว่าการที่จะออมเงินยังไงที่จะให้ประโยชน์กับเราสูงสุดได้อันนี้ก็ถือได้ว่า เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์นะคะของมีที่น่าจะทำให้หลายๆคนที่ชื่นชอบการฝากเงินแล้วก็ออมเงินแล้วก็ได้ดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้น ทำให้มีเงิน ดอกเบี้ยเพิ่มสูงขึ้นไปเรื่อยๆนี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ให้หลายๆคนเนี่ยได้ไปฝากเงินกันด้วยนะคะเอาละค่ะสำหรับไม้เด็ดการตลาดในวันนี้นะคะก็คงจะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนส่วนใครนะคะที่อยากจะติดตามชมรายการ Biz Connect ไม้เด็ดการตลาดของเราย้อนหลังนะคะก็สามารถ search เข้าได้ที่ Facebook แล้วก็ YouTube นะคะที่ Nation Biz Connect ค่ะก็สามารถชมรายการของเราย้อนหลังกันได้เลยส่วนคราวหน้านะคะรายการของเราจะนำเรื่องราวของกลยุทธ์ทางการตลาดของแบรนด์ไหนมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนั้นก็ต้องห้ามพลาดค่ะแต่สำหรับวันนี้เราและทีมงานจะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ